แม้ไต้หวันจะควบคุมโควิดได้ยอดเยี่ยม แต่ก็ไม่วายเกิดประเด็นขัดแย้งกันเกี่ยวกับการตรวจคัดกรองผู้ที่กลับจากต่างประเทศทุกคน หรือให้แค่กักตัวก็พอ
我很担心我们现在的纷纷扰扰，就从到二零零三年四月的情况，然后把好的丢掉，然后去追去追求别人不是很好的模式。
นายเฉินสือจงผู้บัญชาการศูนย์บัญชาการควบคุมโรคไต้หวันแถลงว่าการตรวจคัดกรองผู้ที่กลับจากต่างประเทศทุกคนต้องเสียค่าใช้จ่าย แปดร้อย ล้านเหรียญไต้หวัน และผลตรวจยังอาจเป็นบวกปลอม ซึ่งจะทำให้ระบบการแพทย์ล่มสลาย ดังนั้นการกักตัวในที่พัก สิบสี่ วันจึงเป็นวิธีที่ดีที่สุด แต่แพทย์บางคนเห็นว่ายังคงมีความเสี่ยง จึงไม่ควรใช้มาตรฐานเดียวกันทั้งหมด
医疗机构其实都蛮有经验的，我个人相信是不会有所谓的崩溃的这一块，这种现象。
ปัจจุบันทั่วโลกมีผู้ติดเชื้อโควิด สิบเก้า กว่า ยี่สิบสาม ล้านคน เสียชีวิตมากกว่า แปดแสน คน เศรษฐกิจของหลายประเทศได้รับผลกระทบรุนแรง ดังนั้นในต่างประเทศจึงมีการเสนอให้ออกพาสปอร์ตภูมิคุ้มกันแก่ผู้ป่วยที่หายดีแล้ว เพื่อฟื้นฟูการเดินทางระหว่างประเทศและกระตุ้นเศรษฐกิจ แต่แพทย์ยังไม่สนับสนุนเพราะการมีภูมิคุ้มกันแล้วไม่ได้หมายความว่าจะสามารถป้องกันเชื้อได้ตลอดชีวิตแพทย์มองว่าไวรัสโควิด สิบเก้า กลายพันธุ์ได้รวดเร็ว จากเดิมผู้ติดเชื้อมักเป็นผู้สูงอายุ แต่ระยะนี้เปลี่ยนเป็นคนหนุ่มสาวอายุ ยี่สิบถึงสามสิบ ปี ดังนั้นผู้ป่วยที่หายดีแล้วจะมีภูมิคุ้มกันหรือไม่ และหากมีจะมีนานแค่ไหน ยังคงต้องเฝ้าสังเกตต่อไปพายุไต้ฝุ่นบาวีมุ่งหน้าไปยังเกาหลีใต้แล้ว แต่วงแหวนรอบนอกของพายุยังส่งผลกระทบต่อสภาพอากาศไต้หวัน โดยเฉพาะฝั่งตะวันตก อากาศจะแปรปรวนและมีฝนตก
周三以后，西南风又再进一步增强，初步看起来至少到周五都是这种比较明显的西南风影响的状况。那环境上的水汽在周三以后也会变得更多一些，西半部地区可能整天都不定时有一些断断续续雷阵雨或雷雨的机会。
กรมอุตุนิยมวิทยาเตือนว่าตลอดสัปดาห์นี้อากาศจะค่อนข้างแปรปรวน ขอให้ประชาชนติดตามพยากรณ์อากาศ และเนื่องจากเดือนสิงหาคมถึงกันยายนเป็นฤดูไต้ฝุ่น จึงยังมีโอกาสที่จะมีไต้ฝุ่นเกิดขึ้นได้ตลอดเวลาการชุมนุมของม็อบปลดแอกเพื่อต่อต้านรัฐบาลไทยที่ดำเนินมาเป็นเวลาเดือนเศษแล้ว เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมที่ผ่านมา มีแกนนำ เก้า คนถูกตำรวจจับตัว แต่ก็ได้รับการประกันตัวออกมาในวันรุ่งขึ้น ซึ่งพวกเขายังคงชู สาม นิ้ว แสดงถึงข้อเรียกร้อง สาม ประการ คือ ยุบสภา แก้ไขรัฐธรรมนูญ และหยุดคุกคามประชาชน
ที่เราพูดเนี่ยเป็นเป็นเรื่องกรอบตามรัฐธรรมนูญทุกประการครับ แล้วก็ในช่วงที่จะมีการตรากฎหมายแล้วก็ในการร่างรัฐธรรมนูญใหม่เนี่ยยิ่งจะต้องมีการพูดเกี่ยวกับการร่างรัฐธรรมนูญให้มันเข้มข้นมากขึ้นครับ
อานนท์นำพาทนายความวัย สามสิบห้า ปี เป็นคนแรกที่ออกมาท้าทายสถาบันพระมหากษัตริย์ เพิ่งถูกตำรวจจับเมื่อวันที่ สิบหก สิงหาคม และถูกจับอีกครั้งเมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคม หลังได้รับการประกันตัวออกมาเพียง สาม วัน แต่ก็ได้รับการประกันตัวในวันถัดมา นอกจากนี้ ฮอกกี้เดชาธรบำรุงเมือง นักร้องเพลงแรปก็ถูกจับเช่นกัน
แล้วก็ตกใจเล็กน้อยแต่ว่า หลังจากนี้ไม่ว่ายังไงก็ตามก็ยังยืนยันว่ายังไงเราก็ต้องสู้ในรูปแบบของเราต่อไปครับ
ม็อบปลดแอกต่างจากกลุ่มคนเสื้อแดงและเสื้อเหลืองตรงที่ส่วนใหญ่เป็นนักเรียนนักศึกษาที่ไม่มีพรรคการเมืองหนุนหลังอาศัยสื่อโซเชียลในการติดต่อสื่อสารกลายเป็นกระแสเรียกร้องประชาธิปไตยของนักเรียนและนักศึกษา เมื่อวันที่ สิบเก้า สิงหาคมรัฐบาลประกาศขยายเวลาพรกฉุกเฉินออกไปจนถึงสิ้นเดือนกันยายนนี้ซึ่งเป็นการต่ออายุครั้งที่ห้าจึงถูกมองว่าเพื่อประโยชน์ในการสกัดม็อบต่อต้านรัฐบาล เจ้าสัตว์ตัวนี้คือหนูผีช้างที่มีขนาดรูปร่างไม่ต่างจากหนูชนิดอื่นเท่าไหร่นักแต่ที่พิเศษคือมันมีจมูกที่ยาวราวกับงวงช้างข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าสัตว์ชนิดนี้สูญพันธุ์ไป ห้าสิบ ปีแล้วมันถูกนักวิทยาศาสตร์ค้นพบอีกครั้งที่ประเทศจิบูตีในทวีปแอฟริกาหนูผีช้างมียีนพันธุกรรมใกล้เคียงกับช้างและพยูนมีประสาทดมกลิ่นที่ไวเป็นเลิศมันกินแมลงเป็นอาหารและวิ่งได้เร็วถึง สามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง นักวิทยาศาสตร์เปิดเผยว่าพวกเขาค้นพบหนูผีช้างด้วยความรู้สึกที่ตื่นเต้นเป็นอย่างยิ่งผู้เชี่ยวชาญที่ทำการศึกษาวิจัยสัตว์ชนิดต่างๆมาเป็นเวลาหลายสิบปีไม่เคยเห็นสัตว์ชนิดนี้มาก่อนจากข้อมูลทางวิทยาศาสตร์ระบุว่าหนูผีช้างสูญพันธุ์ไปตั้งแต่ปีคริสต์ศักราช หนึ่งพันเก้าร้อยหกสิบแปด แต่ชาวจิบูตีกล่าวว่าพวกเขาเห็นหนูผีช้างวิ่งไปมาอยู่ในป่าบ่อยๆดังนั้นคาดการณ์ว่ามันน่าจะมีจำนวนมากกว่าที่คาดการณ์ไว้